สวัสดีครับ นี่เรามาแกะเครื่องมือ อันนี้เป็น ปืนยิงตะปูไฟฟ้านะครับ ของมาถึงสดๆร้อนๆเลย แกะยังไงดี
เหมือนดูโรงหนังเลยอะ
นี่ยี่ห้อ Flyboard ส่งของเร็ว
ส่งมาจากไหนอ่ะ
กรุงเทพส่งของเร็วมากนะฮะ สั่งเมื่อวัน พุธ ได้วันศุกร์ ก็ประมาณ 2 วัน นี่ก็ตรงตามปก นี่แถมมาด้วยเป็น ตะปูเบอร์ 20F 20นะฮะ ก็มี น็อตหกเหลี่ยม ไว้ขัน เดี๋ยวทดลองไฟก่อน ว่ามันติดไหม นี่
ตกใจหมด
ตกใจแล้วมันมีทั้งหมด5 ระดับเอ้ย6 ระดับนะฮะ อ๋อ อันนี้ตรงที่ใส่ตะปู คีย์
เอาใหม่สิ กดค้างมันนะ
กดค้างไม่ได้หรอก
ทำไม
โอเคครับ ผ่านครับตัวนี้
มาตัวที่สอง
ไปเป็นเครื่องเป็นสว่านนะครับ สว่านไฟฟ้า
หวานเด้อ
แพ็คมาแบบ หนาแน่นมาก
ว่าแล้วอันนั้นคืออะไร
เป็นปืนยิงตะปู
ยิงตะปูแบบไหน
ปูไฟฟ้าไง เดี๋ยวพ่อจะไปยิงอย่างนั้นไง ที่ว่าพ่อตัดไม้ไว้อะ
เป็นแบบกล่องมาเลยเหรอ
กล่องเครื่องมือ เดี๋ยวอย่าเพิ่งแกะก่อน
นี่คือที่เปิดว่า
นี่ ครับ ก็ของแถม ก็มีตาม ของแถม ครบ
แบบนี้เราเคยเห็นในโทรศัพท์นะ
เหรอ ใส่
แต่มันจะเจาะแรงมากเลยนะ
ว้าว
เอ้ามันไม่แบบต้องเสียบเลย
ไฟ
มีอัตโนมัติไหม นี่คืออะไร
อ๋อ เป็น speed มัน speed อ๋อ speed ตามมือ โอเค
มาทำงานบ้านดีกว่า
อันนี้คือสลับข้าง อันนี้สลับโน้น สลับข้าง ถ้าตรงกลางก็คือล็อก โอเค แบตก็ที่เขาชาร์จมาก็ ไม่เต็มนะฮะ เป็นสีเหลืองอยู่ ก็โอเค โอเคครับ แล้วเปลี่ยนหัวยังไงเนี่ย
นี่ปอดูด้านล่างมันสิมันมีไฟด้วยนะ
โอเคครับ
แล้วนี่คืออะไร
ลองแบตอีกตัวหนึ่ง เอา แบตอีกตัวใช้ไม่ได้
ทำไมถึงใช้
แบตอีกตัวใช้ไม่ได้ฮะ ไม่มีไฟ
อ๋อ หรือว่าเขาลองเทสไปเรียบร้อยแล้วเขาก็เอามาใส่คืน ทำไมแบตอีกตัวใช้ไม่ได้
ถ้าเตานงนกจะทำใหญ่ทอง นั่นแหละ เฮ้ย เอาไปซอกตัวหน้า รัวเอ็นบาน แต่งตัววันนี้สวย
สว่านใช้ไม่ได้แบตใช้ไม่ได้หนึ่งลูก
โอวานเนา
แบตใช้ไม่ได้หนึ่งลูกนะครับ
หรือว่า โอ้ยเครื่องต้น
เดี๋ยวขอเทสสายชาร์จก่อน
เจ็บเลย
ลองชาร์จตัวนี้พอดู เป็นเพราะยังไม่ชาร์จไฟหรือเปล่า น่าจะใช่ เพราะขึ้นสีแดงนะตัวนี้ยังไม่ได้ชาร์จไฟ เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวนี้ก่อน ขึ้นสีอะไร
นี่ไง เอ้าสีแดงเหมือนกัน
ก็สีแดงเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวให้พอทำก่อน
นี่ไง
แสดงว่า
สีแดงเหมือนกัน
แบตจะหมดแล้วเหรอ
ใช่ ต้องชาร์จไว้ก่อน
หนูว่าแล้วทำไมถึงไอตัวนี้ใช้ไม่ได้ หนูบอกถูกด้วยว่าแบตหมด
ใช่ไหม
ใช่
งั้นเอาตัวนี้ชาร์จดีกว่า ชึบ โอเคครับ ก็ประมาณนี้